ฉันตัดสินใจไม่ผิดนะครั้งนี้มีความรู้สึกว่าคุ้มแค่เห็นหน้าหมอแนทพี่ก็คุ้มละจากที่ไม่เคยเป็นนะนะ จริงๆแล้วพี่เป็นคนที่รักษาฝ้ามาตลอดจนไม่คิดว่าฉันฉันไม่อะไรกับฝ้าแล้วฉันเหนื่อยกับมันนะจากที่เราที่ไม่เคยมีมันนะแล้วมันมีกับเรามาตลอดแล้วอยู่กับมันตั้งสิบปีพยายามหาทางรักษามันอะไรเงี้ยมันท้อมันจนแบบเออให้ให้ได้สักปีนึงฉันก็เอาอะแต่ก็บอกตัวเองเมื่อไหร่ที่ฉันอายุหกสิบนะฉันจะหยุดทุกอย่างเขาก็เพียงแต่พูดว่ายายก็ยายก็ดูดีนะถ้าหน้ายายไม่ดำฝ้าถูกอะไร
ตอนไปฉีดฝ้าใช่ไหม
ใช่มันเจ็บครั้งนี้พี่จะจิกจิกจิกอยู่เงี้ยเวลาถูกฉีดสู้จนเหนื่อยถ้าเกิดมันเห็นผลแล้วเงี้ยพี่จึงบอกว่าให้สึกใบหน้าฉันดีสักปีหนึ่งนะแล้วก็ฉัน
ความ ขอแค่สักปีหนึ่ง
เห็นรีวิวของคุณหมอมันไม่ใช่ใช้ความร้อนอันนี้คืออันหนึ่งที่เรายังไม่เคยรักษาถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้น่าจะเดือนนะพี่ล้างหน้าแล้วพี่จะเดินกลับมามองห้องน้ำเฮ้ยจากที่เคยเห็นชัดมันมันหายมันจางพี่ก็ทุกครั้งที่เดินผ่านกระจกอะไรมันไม่ค่อยเห็นแล้วเว้ยมันไม่ค่อยเห็นแล้วเว้ย
ค่ะอืม ใช่
ตอนแรกตรงนี้อย่างเยอะเลย
อ่ะแล้วหันดูตอนนี้
เนี่ยไม่ก็มีอ่ะ
ไม่มีแล้วนี่คุณตรงนี้หายไปเลย
เนี่ย เห็นไหม พี่ว่ามันจางของพี่มันจางลงตรงนี้
ใช่
ฉันตัดสินใจไม่ผิดนะครั้งนี้มีความรู้สึกว่าคุ้มแค่เห็นหน้าหมอแนทพี่ก็คุ้มละที่รอจะได้เห็นหมอตัวจริงแล้วก็ได้พบกับคุณหมอจริงๆแล้วก็เออได้รับการรักษาอืมไม่รู้จะพูดยังไงอะมันมันมาแล้ว
มันมีความสุขเนาะ
เออมันรู้สึกว่า
มันมีความสุขเนาะเอาทิชชู่ให้คนไข้ฉันหน่อยเถอะ
ใช่ นะ เฮ้ยมันมันเป็นจริงเหรอวะจากที่จากที่ไม่เคยเป็นน่ะนะ
มันเกิดขึ้นได้จริงๆ เรากลับมามีความสุขกับผิวเราได้จริง
มันไม่ผิดหวังจริงๆจากที่มันความทุกข์ที่มันมีอยู่ในใจอยากให้มาแล้วก็จะรู้จริงๆการตัดสินใจน่ะเฮ้ยมันไม่ผิดถ้าเรามาถูกที่บอกว่าเลเซอร์เลเซอร์น่ะจบตรงนั้นเลยค่ะไม่ต้องทำมาที่แบบไม่ใช้ความร้อนคำว่าไม่ใช้ความร้อนที่เราเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะลองแต่มันเป็นยังไงเราเพิ่งเคยได้ยิน
อืมๆ
แล้วมันก็ใช่อ่ะ
น้อง
มันใช่อ่ะ
ร้องไห้ไปหมดแล้ว ขอบคุณมาก